ตัวร้ายมันมีคนเดียว
Give it to me like. I love you.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้อยู่กับน้องดานะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของดาค่ะ ฟอร์ด by ดานะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับตัวนี้นะคะ ตัว Ford Ranger XL Plus Sport ค่ะ คันนี้นะคะน้องดากำลังจะเตรียมนำรถไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะสำหรับ XL Plus Sport นะคะน้องดานะคะมีโปรโมชั่นมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถราคาตัวรถนะคะ หรือเป็นส่วนลดช่วยซับดาวนะคะ หรือดอกเบี้ย 0%ก็มีค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องดาตามลิงก์และเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรีวิวกันแล้วนะคะ ว่าคันนี้ตกแต่งหล่อๆแบบนี้เป็นแบบไหนกันบ้างค่ะ มาเริ่มต้นกันจุดแรกเลยนะคะ ในส่วนของตรงจุดด้านหน้านะคะ ลูกค้าเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดหน้านะคะ ให้เป็นชุด F150 ค่ะ ตัวนี้น้องดาเปลี่ยนกันชนออกนะคะ เราก็ติดตั้งทำใหม่นะคะ เข้าไปค่ะ พร้อมกับตัวฟอนต์ FORD ที่เป็นสีดำพร้อมกับตัดขอบสีแดงนะคะ ตัวนี้เลย แล้วก็เป็นไฟ LED นะคะ ที่เป็นไฟสองหน้ากระจังนะคะ เต็ม 3 ช่องนี้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญด้านล่างนะคะ ตัวติดตัวกันแคลงกันกระแทกน้องดาก็ติดในส่วนของตัวนี้เพิ่มเติมให้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้ก็โยกนะคะแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ เพราะตัว XL Plus ยังไม่มีไฟตัดหมอกเข้ามาค่ะ สัญลักษณ์ไฟตัว C นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของตัว F150 ในส่วนของด้านบนตัวนี้เป็นโครมนะคะทำไฟโครมัสแตงค่ะ ครบสเต็ปเลยนะคะ ไฟ 3 ที่พร้อมกับไฟ Devil Eye นะคะ ตรงนี้เป็นสี Red Eye ค่ะ เป็นทรงวงกลมค่ะ แล้วที่พลาดไม่ได้เลยในส่วนของฝากระโปรงรถให้ดูดุดันและดูหล่อมากๆเลย อันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นสกู๊ปทรง fish นะคะ ตัวนี้ก็เป็นทรงฟิปขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับตัวโลโก้มามัสแตงสีแดงค่ะ แล้วก็ทำตัวสกู๊ปให้เป็นสีดำกับตัวรถ แล้วก็ตัดสีดำด้านนะคะ แค่นี้ก็ดูรถดูสวยแล้วก็ดูเท่มากๆเลยค่ะ มาในส่วนของด้านข้างกันต่อนะคะ ด้านข้างมาพร้อมตัวนี้เลย คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในชุดของตัว F150 ให้ด้วยเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบค่ะ แล้วที่สำคัญด้านล่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวล้อแม็กยางออฟโรดนะคะ ขอบ 16 นะคะ Monster AT3 นะคะ ตัวนี้ค่ะมาเป็นลายแม็กที่แบบยอดนิยมแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของ XL X Plus เราที่ดาบอกประจำเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 เกียร์ 6 สปีดค่ะ 160 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ มาด้านข้างมาพร้อมกับตัวนี้เลย ตัวคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ให้กับลูกค้าทั้งส่วนบานหน้าแล้วก็บานช่องแคบแล้วด้านบนเป็นราวหลังคาสีดำทรงสปอร์ตค่ะ เพื่อให้รถคันนี้เนี่ยดูสีดำนะคะ แล้วก็ดูโดดเด่นนะคะ เป็นคุมโทนนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะรองเบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้เบ้ากันรอยเนี่ยป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆ พร้อมกับลายกราฟิกคำว่า Ranger นะคะสกรีนคำว่า Wildtrak ที่เป็นสีแดงนะคะ ตัดเพิ่มเติมให้ค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในของตัวรถนะคะ XL Plus ของเราภายในจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เป็นเกรดดีมากๆเลย มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วค่ะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ ส่วนหน้าจอเนี่ยของเรานะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยค่ะ แล้วระบบนิรภัยนะคะ ถุงลมนิรภัยเราก็มีครบถ้วนเลยนะคะ กับรถคันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะบานแคปก็จะเปิดแบบนี้นะคะ ลูกค้าเปิดกว้าง ด้านหลังก็กว้างมากๆเลย สะดวกสบาย สามารถใช้ขนของก็ได้เยอะด้วย แล้วก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีมากๆด้วยค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถมาพร้อมกับตัวนี้เลยครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็ติดเข้ามาให้ด้วยแล้วก็ด้านบนนะคะ เท่แล้วหล่อแบบนี้roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะ ตัวนี้เป็นทรง 6 ขานะคะ เป็นเหล็กแข็งแรงคงทนใช้งานได้จริงนะคะ แค่ติดเนี่ยก็ดูรถบึกบึนแล้วก็ดูสวยด้วยมากมากเลยนะคะ ด้านท้ายข้อไฟท้ายค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ ติดให้ครบถ้วนเลยแล้วด้านท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ มาพร้อมกับตัวรองเบ้านะคะ กันรอยแล้วก็ปลายดาบนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้แล้วที่หล่อๆกับรถคันนี้เลยด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับตัวกันชนท้ายที่เป็นของ Outlander ค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้นะคะแข็งแรงมากๆเลยมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนตัวรถ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะแต่งดูเท่แล้วก็ดูหล่อมากๆเลยนะคะ ในสไตล์ของตัว Ford Ranger นะคะ ลูกค้าสามารถดูการตกแต่งรอบๆคันของตัวรถและที่สำคัญฟิล์มน้องดานะคะ เป็นติดฟิล์มของตัว Ultimate Ceramic นะคะ ตัวนี้น้องดารับประกันให้ถึง 10 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมนะคะว่าการออกรถกับน้องดานะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งที่จัดเต็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนลดช่วยดาวน์ค่ะ ที่ให้กับลูกค้าด้วย แถมลูกค้านะคะยังได้สินค้าที่ตกแต่งเนี่ยเป็นแบบของพรีเมียมด้วยค่ะ รับประกันให้กับทุกชิ้นงานเลยค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ การตกแต่งรถสไตล์แบบคันนี้นะคะ ตัวแคป XL Plus ซึ่งน้องดาเป็นมือหนึ่งในการขายรถรุ่น XL Plus Sport ของประเทศเลยนะคะ ลูกค้าสามารถแคปคลิปวิดีโอค่ะ การตกแต่งส่งมาให้น้องดาในลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ว่าสอบถามโปรโมชั่นประจำเดือนให้กับน้องดานะคะ ว่ามีโปรแบบไหนบ้างนะคะ น้องดาจะส่งโปรโมชั่นให้กับลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถโอนจองนะคะ เข้าบัญชีบริษัทออนไลน์ปลอดภัย 100%ค่ะ น้องดาตกแต่งคันนี้แล้วก็นำรถคันนี้ส่งถึงมือลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวรถคันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ